รยากาศ
หน้าหนาว
หน้าหนาวแล้วนะคะลำน้ำโขงเพิ่นตุ้มโฮมให้ฮักแพงกันกอดกายสายสัมพันธ์หุ้มลูกหลานลุ่มน้ำชีหนูจำได้เท่านี้อ่ะเพลงเพลงตัวเองมันร้องว่าอะไรต่อวะ
เออเอาซ้ำนี่แหละลูกอย่าไปลองหลายมันติดลิขสิทธิ์
หนูบ่ได้ฮ้องเพลงเจ้าของโดนบ่ได้ฮ้องโดนค่ะพี่น้องคะบรรยากาศยามเช้า
แน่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 เอามาห่าวเถอะอีนี่
โดดน้ำสองสาม
สิ มูนอยู่บน
น้องต้นน้ำโดดน้ำ
เออ
บรรยากาศโคตรดี
มันของดีของทีมูล
อ่าบรรยากาศหนาวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปซื้อคอลเลกชันหน้าหนาวแล้วนะพี่ฝ้าย
ไม่ฝ่ายไปไหม แม่
ถ่ายน้องต้นน้ำหน่อยเป็นหยัง
ไปไหม ไป โดด
แม่โดดลงไปมันบ่จมที่แล้วน้อย
โดดไปใส่พจมคุณว่า
มันก็บ่จมแล้วรุ่นนี้
น้ำคือสิเบิดที่เนาะ
เนี่ย ไม่ใช่ทราย
เอ้า
พอดีล่ะไปโพอยู่งานมืออื่น
โอ้
อุ้ยมันเลิศมากเลย
เมื่อยเขาว่าแม่
พี่ฝ้ายถ่ายเลนส์ไม้ให้น้องหน่อยนะเดี๋ยวไปถ่ายรูปภาพเดี่ยวแป๊บนึง
มีเรือบอ
ได้
เดี๋ยวขอบคุณมาลัยน้ำใจนะครับใช่ล่ะ
เอา
เอาอันเก็บแล้วเมื่อกี้
โอ้เก็บแล้วอันทีมงาน
มันอันหัวหลายยองแล้วตะลูกคันบ่เก็บนั่น
ทีมงานขอตาม
พอดีอันไปพองานหอดงานมือแรง
เนียน
อันติดด่างป่าเขาขึ้นมาหน่อยไหม
ไปโพคือสิไปโพอยู่หัน
หนูว่ามันในหนังสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
แล้วก็อันนี้ครับขอบคุณพี่ชายกทมค่ะขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะเป็นกำลังใจให้น้องแอมนะคะขอบคุณมากนะคะขอให้ได้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะขอบคุณช่องพ่อโก้ด้วยนะคะป๋าโก้นะคะขับรถทัวร์ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะออนซ่อนบรรยากาศหน้าหนาว
ภาพสวยจริงๆสวยมาก
พี่ฝ้ายจะพาน้องซื้อคอลเลกชันหน้าหนาวแล้วใช่ไหม
แน่นอน เริ่ม ซี เอฟ แล้ว
เออ ซี เอฟ เดี๋ยว
นี่ไงคะขอบคุณพี่ชายกทมด้วยนะคะขอให้ได้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ
ครับผ ม ครับผม
ฮักแพงกันหน่อยๆแต่ว่าฮักแพงกันไปโดนๆเด้อเดี๋ยวในอนาคตเขาหนาหนาวบัดนี้จะได้ซื้อยาเสียงส่งให้กันเด้อเฮา
เออ
เริ่มแหบแล้วป๊าด
อุ๊ยแต่บรรยากาศดีจริงรู้ไหมว่าเมื่อหนูไม่รู้นะว่าเราอยู่ใกล้น้ำขนาดนี้
พี่จริง จริงพี่ก็ไม่รู้
หนูอยากถ่ายรูปสวยๆ
ไปเดี๋ยวพี่ไปถ่ายให้
ป่ะ ป่ะพ่อมาทั้งที
มาเอามาอะไรให้ผู้จัดการเอาไปเก็บ
เราไม่รู้เลยว่าเป็นแม่น้ำ
พี่ตั๊บครับเอามาอะไรไปเก็บหน่อยครับเดี๋ยวจะไปถ่ายรูป
พี่ฝ้ายอันนี้ด้วยนะคะ พี่ตะใครอ่ะ
โอ้
ช้างเพื่อนรัก
หนู หนูซุ่มหนูซุ่มเล่นไปมันเริ่มปาดไล่แล้ว
ช้างเพื่อนรักเล่นอยู่บ่อนพี่ช้างจริง
พี่แจ๊ค
มนรักลำน้ำทีพี่พี่ฝ้ายนู่นหนูจะกระโดดพ่อหัวบอมันเหมือน feel ที่หนูไปถ่ายเพลงสาวนาหารักเลยแบบนี้แหละหนูนั่งเรือไปถ่ายมาพี่ฝ้ายเรา
ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปแป๊บอ๋อลูก
หนึ่งสองสาม
หนูหล่อนบ่ได้เกี่ยมปานนั้นลูก
บอเทียมอยู่สบายมาก
เออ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 มันไปแล้วมันบ่ได้ถามปัญหาสุขภาพหนูเลยพี่น้องไป สาวนา สาวนาริมน้ำชี ไก่โอ้เอาจับน้ำใส่หัวจังน้อยหน่อย เออจับน้ำใส่หัวจังน้อยไหวแม่น้ำชีตัว ดีล่างแล้วอ้วมบ่ดีดีล่างแล้วเรื่องบ่ดีออก
จ้า แม่น้ำชีสิ่งที่ไม่ดีขอให้ออกไปจากชีวิตหนูเด้อค่ะต่อไปนี้ขอให้ไม่ได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ผ่านมรสุม ปีนี้ถือว่าหนักหน่วงมากสำหรับออมแอมนะคะ แต่เราก็
ทั้งดีและไม่ดีเนาะเอาให้จงไว้แต่เรื่องดี
ครับทั้งดีและไม่ดี ก็ขอให้มีสติบอกตัวเองให้มีสติ ทุกก้าวของชีวิตนับจากนี้ไปขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สาธุสิ่งใดบ่ดีให้ลอยไปกับน้ำเด้อค่ะ โอ้หนูดีใจมาก ไม่ไม่รู้ว่าได้มาน้ำชีนะนี่พี่ฝ้าย
แม่นแม่น้ำชีแบบสัมผัสได้เลย
สัมผัสได้เลย
ถ้าพี่ไปสารคามก็บ่ได้สัมผัสปานนี้เด้อ
นี่ค่ะ ป๊าดเหมือนได้มาเที่ยวเลยค่ะ
แม่นมาให้อั่นเอาแล้วไง
น้ำชีมาสลับกัน
เอาเอาใส่หัวจักหน่อย
สลับกัน อุ้ยแต่ว่าเดี๋ยว
ทกทกทกแฮงกันนั่น
อย่ารองเท้า
ทกเร็วกันนั่นโอ้ยทกน้องไปแล้ว
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวรองเท้าใครหนูยังไม่รู้เลยนะ
นั่นใส่เกือบผู้ใดมา
เพื่อ พี่น้องคะ
เดี๋ยวเอาหมอง
เพิ่นคือสินำพารองเท้าเพิ่นน่ะเนาะบัดนี้
เอาหมองเกณฑ์ตัวนี้กัน
พ่อหนูใส่รองเท้าใครมา
มันสิลื่นนะมันระวังมันลื่นเด้อลูกระวังมันลื่นเด้
หมองน้ำ ระวังระวังมันบ่เกณฑ์คือหมองเด้นี่
ค่ะเอ่อค่ะพี่ฝ้าย
ขี้ตมเด้นี่ลูก
ขี้ดินเหนียวพร้อมตีแล้วอีพ่อ
นั่นติล่ะขี้ตมขี้ดินเหนียวพร้อมเบิ่งบ่จืดเด้
เด้อ เด้อพระแม่แม่น้ำชี วันนี้ลูกถือโอกาสมาสักการะแม่นบ่ได้มีขันหมากเบงบ่ได้มีขันห้าก็ถือว่ามาลั่นวาจาขอขมาเด้อขอให้ท่านอำนวยอวยชัยให้ลูก มีแต่สิ่งดีๆเข้ามามันหมานมันหมานมันหมานสิ่งบ่ดีก็ให้ลอยไปนำน้ำนี่เด้อ
ใช่ค่ะ
สิ่งดีๆก็ให้ไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามา อู้วาสนาคือกัน ไป
ใช่ค่ะโกโก้ดูสิ
ไปไหว้แม่น้ำชีจักว่าจักเทื่อก็ก็บ่เคยได้ไป
เหมือนเหมือนเหมือนได้เที่ยวเลย
ไปไหว้แม่น้ำชีจักว่าจักเทื่อก็บ่เคยได้ไปพี่น้อง
พี่น้องคะอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะตอนนี้
แม่น
นี่ราคาชีวิตหมอลำถึงคนจะมองว่าแบบมันลำบากเนาะการอยู่การกินการใช้ชีวิตแต่ว่า
แม่นแต่ว่าการเฮ็ดงานมันคือส่ำมาเที่ยวสิ่งหนึ่งพี่น้อง
แม่นค่ะ ถ้าถ้าเปรียบกับพวกเราเนี่ยก็คือพวกเรามีความสุขอยู่แล้วเพราะว่ามันคือสิ่งที่พวกเรารัก แล้วก็กำไรชีวิตก็คือได้ไปเห็นนู่นนี่นั่นแต่ละมื้อเนาะ
แม่นบ่ซ้ำบ่ซ้ำวิว
ต้องต้องคอยต้องคอยลุ้นต้องคอยลุ้นว่าเฮ้ยมื้อนี้เราสิเจอหน้างานแบบใดจั่งใดบ้าง
แม่น ไม่ซ้ำวิวไม่ซ้ำบรรยากาศตอนนี้น้ำกำลังเริ่มวนกำลังมา
ใช่ อุ๊ยพี่น้องคะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง
อืม
ครบแปด
น้ำกำลังวนกำลังสวย
อันนี้ เป็นแม่น้ำสายหลักเลยนะคะเนี่ย
แม่น
นี่ สายหลักเลย
โขงชีมูล ใหญ่กว่านี้ก็มูลแล้วก็โขงแหล้วพี่น้อง
แม่น้ำชี
น้ำนี่ล่ะมันบ่ท่วมบ้านเราน้ำนี่ล่ะ
แม่นน้ำนี่ล่ะมันจะไปท่วมพ่อ
อีพ่อบ้านน้ำเดี๋ยวรองเท้าใคร
มาแล้ว
หนูต้องไปล้างให้เพิ่นเด้
ล้างแล้วซักทุ่งนองพร้อมพุ่นละน้อย
อย่าเพิ่งรองเท้าใครเอาดีดีพี่น้องคะห้ามบอกเด้อหนูบ่รู้หนูก็ใส่มาเลย
<laughs>
หนูเห็นน้ำชีหนูก็แล่นมาเลยแหม
ไป ไปพี่น้อง
ไปครับ
ครับ
คืนนี้พบกันอยู่ที่ร้อยเอ็ดเหมือนเดิมแต่
อยู่ร้อยเอ็ดค่ะอยู่ศรีสมเด็จค่ะพี่น้อง
อยู่อำเภออะไร ศรีสมเด็จค่ะมื้อแลง
อยู่ศรีสมเด็จบ้านบ้านมออันบ้านนั้นนางเอกตลกปุกลูก
เฮ้ยเออบ้านแม่ปุ๊กลุก
แม่นศรีสมเด็จบ้านแม่ปุก
บ้านแม่ปุ๊กลุกค่ะ
พบกันแน่นอนนะคะ
พี่น้องเบิ่งเอาล่ะใหญ่บานว่ะ
มาแล้ว
เจ๊บานหนูใส่รองเท้าใครมานี่
บอกประเด็นคือสูไปเปิดห้องราคาเดือนพันห้องละพันร้อยก็บ่ได้เห็นวิวแบบนี้บ่ได้ไป
อีหลีเห็นแต่วิวบ่ได้บายนะคะพูดพี่ป้าดูพี่น้องเบิ่งค่ะ มีมันคือแบบเขาชอบ
คนไทยรูปไปจะเห็นแบบ
เอาไปเอา อ่า
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้ส่ำนี้ครับป๋าโก้ลำเพลิน Official นะครับเด้อกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม คลิปนี้นางเอกออมแอมล้วนๆเลยครับผม ฝากกดติดตามอีหลานำครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับป๋าโก้ลำเพลิน Official สวัสดีครับ